ถึง สิบเจ็ด ปี เราเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ทางบกแล้วไปถึงทางทะเลด้วยในเวลาตอนนี้แล้วก็มีการรุกล้ำอย่างเป็นขบวนการข้อสำคัญ เรากำลัง พูดคุยแล้วก็มีการพิพาทอยู่กับกัมพูชาเริ่มจะมีต่างชาติเข้ามาแทรกแซง เป็นมหาอำนาจที่อาจจะก่อให้ประเทศไทยกลายเป็นยูเครนสอง ซึ่งเราจะต้องมีความระมัดระวังวันนี้ธีมทั้งเรื่องเนี่ย จะเป็นทิศทางนี้ตั้งแต่อาจารย์ธรงขันทองเรื่อยมาผมคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็คุณสนธิลิ้มทองกุลครับ
ที่บอกว่า สิบห้า ครั้งของการเสียดินแดนนะครับ นี่ย้อนไปตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเรื่อยมาเราค่อยๆเสียยังไงผมก็จะค่อยๆลำดับ นะครับจนกระทั่ง เราอธิบายได้ว่าเราถอยไปไกลกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วตอนนี้เราควรจะรุกเอาพื้นที่กลับมานะครับ
อาจารย์ครับอาจารย์มองว่าตอนนี้ในส่วนของพื้นที่ชายแดนเนี่ยมันเป็นข้อพิพาทกัน และก็เป็นพื้นที่ที่มีผลประโยชน์แก่ผู้ที่มีอำนาจทั้งในประเทศไทยและก็กัมพูชาไหมครับ
ใช่ แน่นอนครับเอาเบื้องต้นก่อนเลยตอนที่ฝั่งกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในฝ่ายไทยเนี่ย สินค้าที่ได้ประโยชน์จากการอ้างว่าเป็นพื้นที่ No Man's Land เนี่ยคือตัดไม้ทำลายป่าในเขตอุทยานแห่งชาติและรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในฝั่งราชอาณาจักรไทยนอกจากทางวัฒนธรรมที่รุกเข้าไปกินตัวปราสาทประเทศไทยหลายจุด บัดนี้เนี่ยมีการต่อพื้นที่ถนนสร้างสร้างลิฟต์นะครับบันไดเนี่ยขึ้นมาไปยังปราสาทพระวิหารบนหน้าผาหลายจุด ทางทะเลก็มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างยื่นเข้ามาในทะเลหวังจะกินทะเลในฝั่งไทยเป็นขบวนการนะครับและเรากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาเหล่านี้และตอนนี้เนี่ยในรอบการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ผลประโยชน์จากเรื่อง เพียงแค่ตัดไม้แล้วปัจจุบันลามไปถึงสแกมเมอร์พนันออนไลน์การฉ้อโกงทางเทคโนโลยีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เต็มเกลื่อนกัมพูชาเต็มไปหมดตามแนวชายแดนนะครับสินค้าการฟอกเงินทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์เนี่ยไทยกับกัมพูชามีการปล่อยปละละเลยรู้เห็นเป็นใจสมรู้ร่วมคิดเป็นขบวนการนะครับดังนั้นเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แต่อาจจะใหญ่น้อยกว่าผลประโยชน์ในอ่าวไทยซึ่งมูลค่าทรัพยากรปิโตรเลียมสิบล้านล้านนะครับสิบล้านล้านบาทเนี่ยมันทำให้ค้ำจุนดอลลาร์สหรัฐในภาวะที่อ่อนแอได้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้เราจำเป็นจะต้อง คิดถึงอธิปไตยไทยให้มาก คิดถึงเรื่องการอยู่รอดโดยไม่ก่อสงคราม ระหว่างประเทศหรือสงครามโลกให้มากนะครับแล้วก็อย่าให้ใครมาแทรกแซงเพื่อจะเอาประโยชน์นี้ โดยที่ประเทศไทยเสียประโยชน์